ข่าวแรกวันนี้ไปดูทหารและชาวบ้านค่ะ ที่ร่วมใจสามัคคีช่วยกันซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวกำลังพลที่เสียสละปกป้องประเทศ พันโทสลายุทธมาลาสายผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 23 จัดกำลังพลชุดช่าง เข้าให้การสนับสนุนร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ร่วมกันช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวพลทหารอดิศรป้อมกลางกำลังพลของหน่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิด ในพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์โดยการก่อสร้างในปัจจุบันเป็นความร่วมมือและพร้อมใจกันระหว่างทหาร ส่วนราชการและผู้นำชุมชน รวมถึงผู้ประกอบการในทุกภาคส่วนที่ได้ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆ โดยการก่อสร้างจะเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็ว เพื่อที่กำลังพลและครอบครัวจะได้เข้าพักฟื้นร่างกายและจิตใจได้อย่างสะดวกสบาย ต่อไปเป็นการตอบแทนกำลังพลและครอบครัวที่ได้เสียสละปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ จนทำให้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ ขณะที่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ นายแทนชน ชุมเกษียณ ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง พร้อมด้วยสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอพนมดงรักที่ 16 กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายบ้านเรือนประชาชน สถานศึกษาและพบปะเยี่ยมเยียน สร้างขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์